birthday birthday อ้ายต้องอ้ายจองทําไมคะอ้ายต้องอ้ายต้องทําអីចុះอ้ายต้องน้องធីໃຫ້ຫມົດផង birthday อ้ายขอພາບดูอ้ายขอພາບดู ร้องเพลงเดียวกันไหมเนี่ยขอบคุณค่ะกอนขอบคุณค่ะก่อนนะก้องบดชยไอง้เบงขอบคุณไอ้ารขอบคุณค่ะกออ้องอทำไมถ่ายย้า่กอนจ้อกยุ้เลย อะไรคะโอ้สีอะไรนะสีอะไรนะ